น่าจะมีตัวเอ้ยนั่นไง ตายไป เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบอสเซอร์เกม Bullet Angel นะผมแล้ววันนี้อยู่กับ BASMOMED อีกแล้วนะผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กระบอกนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมไปเปิดได้มาแบบงงๆนะครับผมเปิดกล่องแรงมาได้แบบงงๆเลยนะ โอเคเข้าไปดู ตัว ปืนกันเลยนะผม ก็จะปืนก็จะประมาณนี้นะผมก็เป็นลายสิงโตประมาณนี้เลยนะ ดำๆแดงๆทองๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะเออ damage ก็จะอยู่ที่สามสิบเอ็ดอัตราการยิงหกสิบห้านะผมความแม่นยำเจ็ดสิบห้านะครับ การควบคุมสี่สิบเก้าทะลุทะลวงนี่ก็จะอยู่ที่สามสิบนะผมการเคลื่อนไหวหกสิบเก้า ส่วนการอัพก็ ผมจะอัพเป็นสายเหลืองแดงๆแบบนี้เลยนะผม อันนี้คือความเพิ่มความมั่นคงยั่งยืนนี่คืออะไรหรอ คือเพิ่มความในการยิงอ่ะมันเพิ่มความมั่นคงให้กับเรานะครับผม ก็ดูตามนี้เลยนะผม ก็จะประมาณนี้นะผม มาดูเวลายิงกันเลย ก็สวยอยู่นะทุกคน ความแรงก็อยู่ในระยะหนึ่งเลยนะเออ โอเคไปดูในเกมมาเลยผมก็ผมก็จะเล่นเป็น โหมดที่เรียกว่ายิงไม่เลือกหน้านะผม วิ ชาวต่างชาติเลยทุกคน ดูพื้นเขา โหดหมดเลยนะทุกคน ไหนยิงเราเมื่อกี้ เกาะไม่โดนนี่ก็อยู่นี่นะ นี่ไงนั่นไงขึ้นไปขึ้นไป ตายไป อุ้ยอุ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ อุ้ยโดนลัดใครลัดเรานิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีลัดลัดเหรอ คนแบบไม่ตายนะผม นิสัยไม่ดีชอบลัดเพื่อน มัน ใครลัดอีกวะ ชอบลัดเพื่อนเหรอตายไปดิวะอีกแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายไปดิ คนเกิดคนเกิด เคาะอุ้ยอุ้ยกระสุนหมดว่ะ พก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 เออ ขอเปลี่ยนปืนนะผมโอ้โหไม่ทันละ damage ก็แรงอยู่นะผม อยู่ไหนวะ เคาะเคาะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห น่าจะมีคนเกินนะผม นี่ไง เคาะเคาะ เคาะเอ้ยทำไมไม่เข้าหัวเลยวะ นี่ไงนี่ไง เคาะเคาะเคาะ แค่เคาะเองนะผม ดูดิอุ้ยหลังหลังหลังเคาะเคาะนี่ไงเข้าหัวเข้าหัว โอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้า มาแล้วเกิดแล้ว ตรงนี้ก็กระสุนหมดง่ายมากเลยนะผม เคาะเคาะ ขอหัวหน่อยดิขอหัวหน่อย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย น่าจะมีกดเอ้ยนั่นไง ไปไป เดี๋ยวแป๊บนึงขอเต้นคนนะ อีเกิดเลยนะเกิดเลย คนอยู่ไหน เคาะเคาะ ขนาดเลือดผมเหลือสิบเอ็ดนะทุกคนอุ้ยก็เกิดที่โอ้โห ขอเป็นอมตะอยู่นะทุกคน เคาะเออ
Mission success.
นี่ผมเล่นแค่เคาะนะผม คือเคาะมันเข้าหัวง่ายมากนะผม เอาเต้นไปเต้นไปดูดีได้ที่หนึ่งเลยนะผม คือผมแนะนำไม่เล่นเคาะนะผมและระยะไกลๆระยะไกลๆก็กดค้างไปเลยนะผม โอเคก็ไปลุยกันอีกด่านเลยนะผม ที่ผมบอกว่าผมชอบเล่นก็ ดีนะผม ดูดิ มีปืนโหดด้วยนะผม โอเค คนคืนเลยนะ
Let's do this.
นี่ไปไหนแล้ว เอ้าหาย หาย เอ้า ผมเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นปะ เอ้าทำไมเลือดผมเลยเนี่ย เอ้าอยู่ไหนหมดวะ นั่นไงเจอแล้ว โอ้ โอ้เขาลอยหลังนะผม นิสัยไม่ดี อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ไหววะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเล่นแบบกดค้างเลย ดูกดค้างมันยิงโคตรยากนะ ถ้าเคาะเคาะเคาะ เคาะดูผมเคาะผมเคาะก็แตกนะ อยู่ไหน เอ ดับเบิลยู หรอ นี่สไนสไนอุ้ยเกิดแล้วนะ โอ้โห เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่ง เปเตอร์ว่ะ แรงจริงนะผมว่า เคาะเคาะ มีคนเปิดเปล่าวะ นี่ไงนี่ไง ตัวเดิมเลยผมเคาะนี่ไงเข้าหัวไปดิ มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ไง เคาะเคาะอุ๊ย เอ ดับเบิลยู ว่ะ เคาะเออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลัง เฮ้ยใครชนะวะ
Mission complete.
โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะผม ได้ที่สามนะผมเต้นไป ก็วันนี้ก็ โคตรโหดนะผม ดีไซน์ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะผมล่างคลิปเลยนะผม โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม